คำปู่ย่าตายายสอน อย่าดุลูก เวลาเราเป็นพ่อแม่ เรามักคิดว่าการดุคือสิ่งที่จำเป็น เพราะเราอยากให้ลูกเป็นคนดี โตไปไม่เกเร แต่คำของปู่ย่าตายายที่ตกทอดกันมา เตือนเราบางอย่างที่คนรุ่นใหม่อาจหลงลืม ท่านบอกว่า อย่าดุลูกโดยไม่เลือกเวลา เพราะแม้คำพูดจะมาจากความรัก แต่ถ้าเวลาผิดมันอาจกลายเป็นบาดแผลที่ไม่มีวันลืม 1. อย่าดุลูกตอนกินข้าว มื้ออาหารไม่ใช่แค่เรื่องปากท้อง แต่มันคือเวลาที่ครอบครัวได้นั่งล้อมวง พูดคุยและสร้างความผูกพัน ถ้าคุณดุเขาตอนนั้น อาหารจะขมและความรู้สึกจะติดลบ วันหนึ่ง ลูกอาจไม่อยากกินข้าวกับคุณอีกเลย เพราะอาหารที่เคยอร่อยถูกปนเปื้อนด้วยความรู้สึกผิดและความกลัว 2. ถอ อย่าดุลูกต่อหน้าคนเยอะ เด็กก็มีศักดิ์ศรี เมื่อคุณดุเขาต่อหน้าคนอื่น โดยเฉพาะเพื่อนหรือญาติพี่น้อง มันไม่ใช่แค่ทำให้เขารู้ตัวว่าผิด แต่มันคือการประจานหัวใจของเขา ความอายอาจฝังแน่นมากกว่าความผิด และเขาอาจเริ่มเลือกห่างจากคุณแทนที่จะเข้าใจคุณ 3. อย่าดุลูกตอนลูกกำลังดีใจ เด็กเล็ก เวลาเขาดีใจ มันคือช่วงที่หัวใจเขาเปิดกว้าง เขาอยากแบ่งปัน อยากให้คุณรับรู้ว่าหนูทำได้ แล้วถ้าคุณดุเขาในช่วงนั้น ไม่ว่าจะเรื่องเล็กแค่ไหน คุณกำลังปิดประตูใจเขา ครั้งหน้าเขาอาจไม่กล้าภูมิใจในตัวเองอีกแล้ว และอาจไม่อยากให้คุณรับรู้เรื่องดีๆของเขาอีกเลย 4. อย่าดุลูกตอนลูกรู้ว่าผิดแล้ว ถ้าเขารู้ว่าตัวเองผิด นั่นแปลว่าเขากำลังเติบโต คุณไม่จำเป็นต้องซ้ำเติม หรือย้ำให้เขารู้สึกแย่กว่าเดิม สิ่งที่เขาต้องการคือคำแนะนำไม่ใช่คำด่า เพราะการรู้ผิดแล้วได้รับโอกาสจะสร้างคนที่กล้ารับผิดชอบ แต่การรู้ผิดแล้วถูกเหยียบซ้ำจะสร้างคนที่เลือกหลบและโกหก 5. อย่าดุลูกตอนลูกกำลังเศร้า เด็กที่กำลังเสียใจเหมือนคนที่ลอยอยู่กลางน้ำ คุณไม่ควรตะโกนว่าว่ายผิด แต่ควรยื่นมือให้เขาก่อน ดุในจังหวะที่เขาอ่อนแอ คุณอาจทำให้เขาไม่อยากเล่าอะไรให้ฟังอีกเลย เพราะความรู้สึกของเขาคุณไม่ฟังตั้งแต่แรกแล้ว 6. ต่อ อย่าดุลูกก่อนเข้านอน เวลาเข้านอนควรเป็นช่วงที่หัวใจอบอุ่น ไม่ใช่หัวใจที่เต็มไปด้วยน้ำตา หรือคำว่าหนูผิดอีกเหรอ คำพูดสุดท้ายก่อนหลับคือสิ่งที่อยู่ในใจลูกนานที่สุด อย่าให้คำด่าเป็นเสียงสุดท้ายของวัน แต่ให้คำรักเป็นสิ่งที่ลูกได้ยิน เพื่อให้พรุ่งนี้เขาตื่นมาอยากเป็นคนที่ดีขึ้น การดุไม่ใช่เรื่องผิด แต่การเลือกเวลาในการดุคือสิ่งสำคัญ เราไม่ต้องเลี้ยงลูกให้สมบูรณ์แบบ แต่เลี้ยงเขาให้รู้ว่าเขาสำคัญ รู้สึกปลอดภัย และกล้าที่จะเติบโต เพราะวันหนึ่งลูกจะจำคำของเราไว้ แล้วใช้มันกับลูกของเขา และถ้าเราเลือกไม่ดุในวันที่ไม่ควรดุ เราอาจได้เห็นความรักเติบโตขึ้นรุ่นต่อรุ่นมาก